ผมอยากเลิกเรียนภาษาไทยจริงๆ ภาษาไทยซับซ้อนเกินไป ไมเคิลครูสอนภาษาอังกฤษชาวอเมริกัน เอ่ยคำนี้ออกมาหลายครั้ง หลังจากมาถึงประเทศไทยได้เพียงไม่กี่เดือน วันหนึ่งในร้านอาหารตามสั่งท้องถิ่น ลูกค้าโต๊ะข้างๆสั่งอาหารโดยพูดว่า เอาแกงเขียวหวานค่ะ ไมเคิลรู้สึกงงงวยอย่างมาก ถ้าแปลตรงตัวมันคือนำแกงเขียวหวานมา ทำไมถึงไม่มีคำกริยาที่ชัดเจน ทำไมคำนามจึงสามารถสื่อความหมายที่ต้องการของคนคนหนึ่งได้โดยตรง แต่พนักงานร้านกลับรับคำสั่งนั้นไปอย่างเข้าใจ และยกแกงเขียวหวานมาเสิร์ฟโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆ ไมเคิลรู้สึกสับสน หลักภาษาที่เขารู้มาทั้งหมด ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้เลยที่นี่ ถัวหลังจากผ่านไปหลายเดือน ไมเคิลก็เริ่มรู้สึกว่า ภาษาไทยมีบางสิ่งที่อยู่เหนือขอบเขตของภาษา อันที่จริง ผู้เรียนภาษาไทยทั่วโลกในปัจจุบันกำลังเผชิญกับกำแพงเดียวกับที่ไมเคิลเจอ นี่คือเรื่องราวของครูชาวต่างชาติที่พยายามไขปริศนานี้ เรามาดูกันทันที ไม่กี่นาทีต่อมา พนักงานเดินมารับคำสั่งของไมเคิล ไมเคิลตัดสินใจเลียนแบบวิธีการสั่งของลูกค้าคนก่อน ผมเป็นกาแฟร้อนครับ เขาพูดออกไปอย่างไม่มั่นใจ พนักงานแสดงสีหน้างุนงงเล็กน้อยทันที ไมเคิลรีบเปลี่ยนคำพูด ขอ กาแฟร้อน แก้วหนึ่งครับ พนักงานพยักหน้าแล้วเดินจากไป ไมเคิลรู้สึกงง เมื่อครู่ลูกค้าคนนั้นพูดแบบนั้น ทำไมถึงใช้ได้ ทำไมฉันถึงใช้ไม่ได้ ฉันไม่เคยเรียนรู้เรื่องการละคำแบบนี้เลยนะ เมื่อเดินออกจากร้าน ไมเคิลครุ่นคิดไปด้วย ไม่เพียงแต่วัฒนธรรมเท่านั้น ดูเหมือนจะมีบางสิ่งที่ขาดหายไปในการเรียนรู้ของเขา ลูกค้าคนไทยคนนั้น แทบจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตนเองกำลังละคำ แต่บทสนทนากลับเป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นธรรมชาติ เขาถอนหายใจ และนึกถึงความผิดพลาดที่ไม่อาจลืมได้ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเขาเริ่มเป็นครูสอนภาษาอังกฤษได้เพียงไม่กี่เดือน หัวข้อสนทนาในวันนั้น คือแผนสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ นักเรียนคนหนึ่งเริ่มพูดประโยคที่เขาต้องการจะแปลอย่างช้าๆ สุดสัปดาห์นี้ผมจะเอาของขวัญ เมื่อได้ยินคำว่า เอา เอา take bring ไมเคิลก็คิดทันทีว่าจะเป็นการมอบให้ เขาจึงรีบพูดว่า โอ้ เอาของขวัญให้เพื่อนเหรอ น่ารักจัง ของขวัญไทยน่าสนใจไหม ทั้งชั้นเงียบไปชั่วขณะ นักเรียนยิ้มแห้งๆแล้วพูดต่อ ไปซ่อนไว้ไม่ให้ใครเจอครับ To hide it away so no one finds it เสียงหัวเราะคิกคักดังขึ้นทั่วห้องเรียน ไมเคิลรู้สึกหน้าแดงก่ำ สีหน้าลำบากใจของนักเรียนทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ฉันรีบร้อนเกินไปหรือเปล่า นักเรียนกำลังพยายามพูดอย่างเต็มที่ แต่ฉันกลับเหมือนแย่งชิงสิทธิ์ในการพูดของเขาไป ถ้าฉันยอมรออีกหน่อย ฉันน่าจะเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการจะพูด ไมเคิลรู้สึกว่า วัฒนธรรมภาษาแม่ของเขาดูเร่งรีบและหยาบคาย หลังเลิกเรียน เขาบ่นกับเพื่อนร่วมงานที่สำนักงาน อาจารย์พิมพ์ ภาษาไทยถ้าไม่ฟังจนจบ เราจะไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายต้องการจะสื่ออะไร ผมพลาดเพราะเรื่องนี้บ่อยมาก ในชั้นเรียน อาจารย์พิมพ์ยิ้มและพยักหน้า อ๋อ มีคนพูดแบบนี้บ่อยค่ะ เพราะว่าประโยคที่เน้นหัวข้อ คำกริยาและผลลัพธ์มักจะอยู่ท้ายประโยคใช่ไหมคะ แม้ว่าภาษาไทยมักถูกระบุว่าเป็นรูปแบบ CO ประธาน กริยา กรรม แต่ในหลายบริบท โดยเฉพาะเมื่อเน้นการจัดการหรือหัวข้อ โครงสร้างประโยคจะกลายเป็น หัวข้อคำอธิบาย ในทางกลับกัน ภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาแม่ของไมเคิลเป็นแบบ SVO เช่น I eat sushi คำกริยาอยู่ข้างหน้า ดังนั้นเมื่อได้ยิน I การกระทำ ate ก็ถูกกำหนดแล้ว แต่ในบริบทเฉพาะของภาษาไทย แม้จะได้ยิน ผมจะเอาของขวัญ ไม่ว่าจะเป็นการให้ การซ่อน หรือการทิ้ง เราจะไม่รู้ข้อสรุปจนกว่าจะถึงคำสุดท้าย อาจารย์พิมพ์กล่าวต่อ ตอนเด็กๆ เรามักจะถูกสอนว่า ให้ฟังคนอื่นพูดให้จบก่อน นี่อาจเกี่ยวข้องกับลำดับคำในภาษาไทยด้วยนะคะ ไมเคิลยิ้มแห้งๆ ในแวดวงภาษาอังกฤษคงไม่มีใครพูดแบบนี้ เพราะข้อสรุปจะออกมาตั้งแต่ต้นแล้ว อาจารย์พิมพ์มองหน้าไมเคิลและพูดเบาๆว่า ภาษาไทยอาจเป็นภาษาที่สมบูรณ์ได้ด้วย การรอคอยนะคะคำพูดนี้ยังคงอยู่ในความคิดของไมเคิล คืนนั้น ไมเคิลเข้าไปดูฟอรัมสำหรับผู้เรียนภาษาไทย มีข้อความหนึ่งโพสต์ไว้ว่า ฉันชอบพูดเกี่ยวกับหัวข้อก่อน ถ้าอีกฝ่ายตาเป็นประกาย ฉันก็จะพูดว่าฉันสนับสนุน ถ้าอีกฝ่ายทำหน้ามืดมน ฉันก็สามารถเปลี่ยนไปพูดว่า ฉันไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ ไมเคิลรู้สึกกึ่งเชื่อ กึ่งไม่เชื่อ มันสามารถเปลี่ยนความหมายของประโยคกลางคันได้จริง ๆ หรือ พักเที่ยงของวันถัดมา อาจารย์พิมพ์มาทักที่สำนักงาน อาจารย์ไมเคิลคะ วันหยุดพักผ่อนครั้งหน้า มีงานวัดของชุมชนนะคะ หัวใจของไมเคิลเต้นแรง เขาตัดสินใจลองใช้เทคนิคการ รอข้อสรุปที่เขาเห็นเมื่อวาน เกี่ยวกับงานวัด เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งโดยจงใจ และสังเกตสีหน้าของอาจารย์พิมพ์ 0.5 วินาทีนั้น รู้สึกเหมือนนานชั่วนิรันดร เมื่อเห็นอาจารย์พิมพ์ดวงตาเป็นประกายเล็กน้อย เขาก็พูดต่อ ผมสนใจมากครับ จริงเหรอคะ งั้นครั้งหน้าไปเที่ยวด้วยกันนะคะ พิมพ์เองก็ชอบบรรยากาศงานวัดค่ะ ถ้าอาจารย์พิมพ์ทำหน้ามืดมน เขาตั้งใจจะพูดว่า ถึงแม้ผมไม่เคยไป แต่ได้ยินว่าคนเยอะมาก ในขณะที่อาจารย์พิมพ์ดวงตาเป็นประกาย ไมเคิลรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ไหลผ่านในใจ นี่แหละ ภาษาไทยสามารถเก็บข้อสรุปไว้จนถึงวินาทีสุดท้ายได้ ดังนั้นจึงสามารถเลือกคำพูดได้พร้อมกับสังเกตสีหน้าของคู่สนทนา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ เมื่อพูดคำกริยาออกมาแล้ว ก็ไม่สามารถแก้ไขได้อีก แต่ภาษาไทยสามารถปรับให้เข้ากับคู่สนทนาได้ จนถึงคำสุดท้าย เมื่อกี้ ฉันกำลังพูดโดยปรับตามการหายใจของอีกฝ่าย ไมเคิลเข้าใจสิ่งนี้เป็นครั้งแรก ผ่านประสบการณ์จริง ค่ำคืนหนึ่ง ไมเคิลกำลังดูฟอรัมการเรียนรู้ภาษาไทยตามปกติ เขาเห็นโพสต์หนึ่งที่ดึงดูดสายตา รูปภาพที่ใช้รหัสสีเปรียบเทียบประโยคพิเศษของภาษาไทย กับลำดับคำในภาษาอังกฤษ เขาเปิดภาพนั้นดู ประโยคภาษาไทยถูกแบ่งสีและเชื่อมโยง เพื่อเปรียบเทียบกับลำดับคำในภาษาอังกฤษ ไมเคิลจ้องมองหน้าจอ ในโครงสร้างประโยคบางประเภท ลำดับคำในภาษาไทยและภาษาอังกฤษมีความแตกต่างกันอย่างมาก ไมเคิลรู้สึกว่า ภาพนี้อธิบายถึงสาเหตุที่เขาต้องลำบากทุกวัน ความคิดเห็นจากผู้เรียนภาษาไทยทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามา น่าสนใจจริง ๆ มันเกือบจะตรงกันข้ามอย่างชาญฉลาดเลยใช่ไหม มันแตกต่างกันขนาดนี้เลยเหรอ ภาษาไทยยังมีวรรณยุกต์อีก ความยากเพิ่มเป็น2เท่า แรงจูงใจในการเรียนภาษาไทย ลดลงในทันที ตรรกะของภาษาไทย บางครั้งก็กลับด้านกับภาษาอังกฤษเลย ไม่แปลกใจเลยที่เวลาใช้เว็บไซต์แปลภาษา แปลจากไทยเป็นอังกฤษแล้วมันมักจะออกมาเพี้ยนไทย แม้ว่าช่วงหลังจะพัฒนาขึ้นมาก แต่ไม่เคยรู้เลยว่า โครงสร้างมันเป็นแบบนี้ รู้สึกสนุกไปพร้อมๆกับความกลัว ได้ยินมาว่าภาษาไทยยาก แต่ดูอันนี้แล้วเข้าใจเลย การไปเที่ยวไทยคือความฝันในอดีต แต่ถ้าไม่ตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้ คงลำบากแน่ ไมเคิลเลื่อนลงไป ความเห็นของล่ามมืออาชีพคนหนึ่งปรากฏขึ้น ฉันทำงานล่ามพร้อมกัน ภาษาไทยลำบากจริง ๆ เพราะถ้าไม่ฟังจนจบ เราจะไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์คือสำเร็จหรือล้มเหลว ไมเคิลจ้องมองหน้าจอและคิด ขนาดมืออาชีพยังรู้สึกยากเลยเหรอ ภาษาไทยเป็นภาษาที่ถ้าไม่รอจนจบก็จะไม่เข้าใจจริง ๆ ความคิดเห็นหนึ่งยังกล่าวว่า อ๋อ ภาษาในประเทศฉันคล้ายกับภาษาไทยมาก ความคิดเห็นเต็มไปด้วยเสียงของผู้เรียนจากทั่วโลก เขาลองโพสต์ประสบการณ์ของตัวเองดู ลำดับคำในภาษาไทยมักจะไม่เข้าใจจนกว่าจะฟังจบ สับสนมาก ผู้เรียนที่ใช้ภาษาอื่น ที่มีโครงสร้างเน้นหัวข้อคล้ายกัน ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ฉันรู้สึกโล่งใจ เวลาเรียนภาษาไทย เพราะไวยากรณ์เข้าใจได้ และมีตรรกะที่คล้ายกันเยอะ ครูไทยจึงบอกว่าฉันเป็นนักเรียนที่เรียนรู้เร็ว ภาษาเกาหลีบางส่วน ก็เน้นบริบทเช่นกัน ภาษาเอเชียหลายภาษาก็เป็นแบบนี้ คำกริยาในภาษาเยอรมัน บางครั้งก็ไปอยู่ท้ายประโยคเหมือนกัน แม้ว่าฉันจะเป็นผู้เริ่มต้นเรียนภาษาไทย แต่พูดตามตรง มันจำง่ายกว่าภาษาญี่ปุ่นมาก อย่างน้อยก็ไม่มีการผันคำกริยาที่ซับซ้อน ฉันเป็นคนตุรกี หวังว่าจะเรียนภาษาไทยได้เร็วขึ้น ตอนนั้นเองที่ไมเคิลได้เรียนรู้ว่า มีภาษาจำนวนไม่น้อยในโลก ที่ต้องพึ่งพาบริบทสูงมาก แม้ว่าประเภทซาโอจะพบได้บ่อยในการจัดประเภทภาษาโลก แต่ภาษาที่เน้นหัวข้อ และมีความสำคัญทางความหมายอยู่ตอนท้าย แบบภาษาไทยก็มีอยู่ไม่น้อย นี่คือสาเหตุที่ฉันสับสนมาตลอดหรือนี่ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ไมเคิลงงงวยที่สุดคือ แม้แต่การปฏิเสธในภาษาไทยบางครั้งก็ต้องรอจนกว่าจะจบประโยคถึงจะรู้ บ่ายวันหนึ่ง ไมเคิลได้รับโทรศัพท์จากผู้ปกครองนักเรียนที่ลาป่วยด้วยอาการเป็นไข้ คุณครูคะ พรุ่งนี้ลูกฉันจะมาโรงเรียน ในขณะนั้น ไมเคิลคิดในใจทันทีว่า ดีจัง มาได้แล้ว แต่ประโยคถัดมาคือ แต่ดูท่าจะไม่ไหวค่ะ ไมเคิลถือโทรศัพท์ค้างไว้ มาอีกแล้ว ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ I can't ทันทีที่คำว่า can't ปรากฏขึ้น เขาก็รู้ว่า ไม่มา แต่ในภาษาไทย ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุด บางครั้งจะปรากฏเป็นคำสุดท้าย เช่น ไปได้ กับไปไม่ไหว ภาษาไทยจำเป็นต้องรอจนถึงท้ายที่สุด จึงจะเข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการจะสื่ออย่างแท้จริง ไมเคิลตระหนักถึงสิ่งนี้อย่างเจ็บปวด วันนั้นเขาเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์พิมพ์ฟังที่สำนักงาน อาจารย์พิมพ์ตอบว่า นี่แหละค่ะ คนไทยถึงมีคำลงท้ายเยอะ อืม ใช่ คงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในแง่หนึ่ง ไมเคิลพยักหน้าอย่างลึกซึ้ง ภาษาไทยเป็นภาษาที่ต้องฟังจนจบ สุดสัปดาห์ ไมเคิลไปที่ห้องสมุดใกล้บ้าน ขณะเดินอยู่ในโซนวัฒนธรรมเอเชีย หนังสือของนักจิตวิทยา ริชาร์ด นิสเบต เรื่อง The Geography of Thought สะดุดตาเขา ไมเคิลหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน และพบประโยคหนึ่ง ชาวเอเชียตะวันออกมีแนวโน้มที่จะให้ความสำคัญกับบริบทโดยรวม มากกว่าองค์ประกอบแต่ละส่วน ไม่รีบสรุป แต่พยายามทำความเข้าใจ ผ่านความสัมพันธ์ และการเชื่อมโยง ไมเคิลเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างโดยไม่ตั้งใจ เขานึกถึงวันที่แย่งชิงสิทธิ์ในการพูดของนักเรียน และนึกถึงความสำเร็จในการใช้เทคนิค รอข้อสรุป ในทางกลับกัน เป็นอย่างนี้นี่เอง สายตาของไมเคิลกลับมาที่หนังสือ โครงสร้างของภาษาไทย คือปฏิกิริยาของการคิด การมองเห็นภาพรวมผ่านการฟังจนจบ ไม่เพียงแค่คำศัพท์แต่ละคำเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับบริบท ภาษาที่สมบูรณ์ได้ด้วยการรอคอย คำพูดของอาจารย์พิมพ์ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจเขา ดวงตาของไมเคิลเริ่มร้อนเผา เขากอดหนังสือไว้แน่น สิ่งที่เขากำลังต่อสู้อยู่ ไม่ใช่แค่ความแตกต่างทางภาษา แต่เป็นความแตกต่างของวิธีการมองสิ่งต่างๆ ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาที่รีบเร่ง แต่เป็นภาษาที่ไม่เร่งเร้าอีกฝ่าย ไมเคิลมองข้อมูลด้วยความรู้สึกเห็นด้วยอย่างยิ่ง ภาษาไทยเป็นภาษาที่ใส่ใจจริง ๆ ด้วย แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยว่า แม้จะเป็นแบบนี้ คนไทยก็ยังสามารถสนทนาได้อย่างคล่องแคล่ว ความรู้สึกแปลกแยกนี้จะค่อยๆ พัฒนาต่อไป ทันทีที่เขารู้สึกว่าเริ่มคุ้นเคยกับการฟังจนจบ กำแพงอีกด้านหนึ่ง ก็ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเขา นั่นคือคำช่วย คำวิเศษ และการผันคำกริยาที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตีหนึ่ง บนโต๊ะในห้องของเขา มีตำราเรียนและสมุดบันทึกวางกระจัดกระจาย กิน กินแล้ว ไม่กิน จะกิน กินได้ กินไม่ได้ กินอิ่ม กินเสีย สมุดบันทึกเต็มไปด้วยรูปแบบที่ได้มาจากการผันคำว่า กิน ไมเคิลถอนหายใจยาว และกุมหัว เป็นไปไม่ได้ที่จะจำได้ทั้งหมดนี้ ชาวต่างชาติจำนวนมากที่เรียนภาษาไทย ต่างถูกทรมานด้วยคำช่วยและอนุภาคเหล่านี้ ในความเป็นจริง จากการสำรวจที่เกี่ยวข้องจำนวนผู้เรียนภาษาไทยในต่างประเทศมีมากมาย แสดงให้เห็นว่าความสนใจในภาษาไทยทั่วโลกกำลังเพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ตาม ตามการสำรวจของ FSI หน่วยงานภายใต้กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ผู้พูดภาษาอังกฤษต้องใช้เวลาประมาณ 2,200 ชั่วโมงในการเรียนภาษาไทย และถูกจัดอยู่ในประเภทความยากสูงสุด เทียบเท่ากับภาษาอาหรับ และภาษาญี่ปุ่น นอกจากนี้ข้อมูลยังแสดงให้เห็นว่า อัตราความต่อเนื่องของผู้เรียนภาษาไทย มีสัดส่วนของผู้ที่สามารถคงการเรียนรู้ในระดับเริ่มต้นขึ้นไปไม่สูงนัก กล่าวคือ ผู้เรียนส่วนใหญ่รู้สึกท้อแท้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้น สาเหตุหนึ่งคือ ความยืดหยุ่นของไวยากรณ์และความซับซ้อนของการใช้คำช่วย ผู้เรียนภาษาไทยจำนวนมากมองว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นอุปสรรคใหญ่ ไมเคิลดูชุมชนออนไลน์ของผู้เรียนภาษาไทยบนโซเชียลมีเดีย เขาเห็นโพสต์เช่นนี้ แค่เห็นรายการนี้ก็หมดความกระตือรือร้นในการเรียนภาษาไทยแล้ว การเรียนภาษาไทยเหมือนการต่อเลโก้ ต้องรวบรวมชิ้นส่วนทั้งหมด คนไทยที่แยกแยะการใช้คำเหล่านี้ได้เก่งจริง ๆ ฉันสับสนไปหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไร ในชีวิตประจำวันใช้แค่ส่วนน้อยเท่านั้น แค่จำ กิน และจะกินก็อยู่รอดได้ ทั้งๆที่เรียนยากขนาดนี้ ทุกคนยังบอกว่าเรียนภาษาไทยสนุก บวกกับวรรณยุกต์เข้าไป ความยากก็เพิ่มเป็น2เท่า ส่วนตัวฉันก็ชินกับคำช่วยแล้วนะ จริงอยู่ แต่ฉันเพิ่งรู้เมื่อเร็วๆนี้ว่า แดกกับกิน แม้ความหมายจะคล้ายกัน แต่ แดก หยาบคายมาก หรือใช้ในบริบทเฉพาะเท่านั้น มาถึงจุดนี้คงต้องพึ่งพาความรู้สึกทางภาษาแล้วมั้ง ภาษาไทยไม่เชิงว่ายาก แต่เป็นระดับที่น่ากลัวเลย จริง นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่อยากเลิกเรียนภาษาไทย ไมเคิลรู้สึกเห็นด้วยอย่างมาก จนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ทุกคนก็ประสบปัญหาเดียวกันนี่นา แต่เมื่อหัวเราะเสร็จ เขาก็ถอนหายใจลึกๆ จำได้หนึ่งรูปแบบ ก็จะมีรูปแบบถัดไปปรากฏขึ้นมาอีก ในขณะที่เลื่อนดูความคิดเห็นต่อไป เขาก็เห็นความคิดเห็นประเภทอื่น ถึงแม้จะมีเยอะ แต่ในนี้มีกฎเกณฑ์อยู่ด้วยนะ ไมเคิลหยุดหน้าจอทันที กฎเกณฑ์ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร แค่จำรูปแบบไว้ จริงๆ แล้วมันก็ไม่ยากขนาดนั้น ดูเหมือนยาก แต่ไม่ใช่เลย เมื่อเรียนรู้คำช่วยแล้ว ก็สามารถนำไปใช้กับคำกริยาอื่นได้ ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของภาษาไทยก็คือตัวอักษร ต่างหาก ไมเคิลกลับมาพิจารณารายการการผันคำกริยาอีกครั้ง กินได้ กินไม่ได้ กินแล้ว เพราะกินแล้ว คราวนี้มองจากมุมอื่น อยากกิน อยากดื่ม เป็นอย่างนี้นี่เอง คำกริยาช่วย modal verbs ก็มีโครงสร้างเดียวกัน ดวงตาของไมเคิลเป็นประกาย มันคือเลโก้ ภาษาไทยก็เหมือนตัวต่อเลโก้ แค่จำรูปแบบหนึ่งได้ ก็สามารถนำไปใช้กับส่วนอื่น ๆ ได้ ไมเคิลลุกขึ้นจากเก้าอี้ เมื่อกี้ยังรู้สึกสิ้นหวัง แต่ตอนนี้เขากลับหยุดเขียนไม่ได้ ในช่วงเวลาที่ค้นพบนั้น ความปิติยินดีเต็มเปี่ยมไปทั่วร่างกาย วันหนึ่ง ไมเคิลได้ยินบทสนทนาของครูในสำนักงาน อาหารกลางวันทาน หรือยังคะ ทานแล้วค่ะ อืม ไม่ใช่ กิน แต่เป็นทาน ซึ่งเป็นอีกคำหนึ่งที่หมายถึงกิน ไมเคิลหยิบสมุดบันทึกสำหรับเรียนรู้เฉพาะกิจของเขาออกมาจากกระเป๋า กิน ใช้พูดกับตัวเอง หรือเพื่อนสนิท ทาน ใช้พูดทั่วไป รับประทาน ใช้พูดกับผู้ใหญ่หรือผู้อื่นอย่างสุภาพ เขานึกถึงตอนที่มาถึงประเทศไทยใหม่ๆ เขาถามผู้อำนวยการโรงเรียนว่า ท่านกินข้าวหรือยังครับ ครูรอบข้างแข็งทื่อไปในทันที สิ่งที่ควรพูดคือ ท่านรับประทานอาหารหรือยังครับ อาจารย์พิมพ์สอนเขาอย่างเงียบๆในวันนั้น ไมเคิลตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าคำที่เขาใช้ในตอนนั้นมันช่างไม่ระมัดระวังเพียงใด ความอับอายในตอนนั้น ตอนนี้เปลี่ยนเป็นการเข้าใจที่เป็นรูปธรรม การเลือกใช้คำกริยาไม่ใช่แค่เรื่องของวัฒนธรรม แต่เป็นนกลไกที่สื่อสารความรู้สึก ว่าเราควรปฏิบัติต่ออีกฝ่ายอย่างไร ไม่ใช่กฎของลำดับชั้น แต่เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ความรู้สึกที่อยากทนุถนอมอีกฝ่ายเป็นรูปธรรม ไม่กี่วันต่อมา เมื่อไมเคิลสอนรูปแบบคำช่วยและระบบความสุภาพในชั้นเรียน นักเรียนแลกเปลี่ยนคนหนึ่งพูดว่า อาจารย์คะ ผมก็เคยคิดแบบเดียวกันค่ะ พอค้นพบว่าแค่เรียนรู้รูปแบบ ก็สามารถนำไปใช้กับคำกริยาอื่นได้ มันก็เริ่มสนุกขึ้นมาทันที ใช่เลย พอเห็นรูปแบบแล้ว มุมมองก็กว้างขึ้นทันทีเลยเนอะ นักเรียนอีกคนกล่าวว่า แต่ว่าอาจารย์ค่ะ การบวกวรณยุกต์เข้าไปมันยากจริง ๆ ค่ะ ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดคือตัวอักษรจีน เอ้ย ตัวอักษรไทยค่ะ ไมเคิลยิ้มแห้ง แห่ง อักษรไทยเหรอ นั่นก็เป็นอีกเรื่องที่ลึกล้ำเลยนะ จริงอยู่ กำแพงของตัวอักษรไทยยังรออยู่ข้างหน้า แม้ว่าเมื่อครู่จะรู้สึกเบื่อหน่าย แต่ไมเคิลก็ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นสัญลักษณ์ในสมุดบันทึก ในที่สุดก็เริ่มเข้าใจแล้ว สีหน้าของเขาเหมือนเด็กที่ไขปริศนาได้สำเร็จ พักเที่ยงวันหนึ่ง อาจารย์พิมพ์เข้ามาทักไมเคิล อาจารย์ไมเคิลคะไปทานอาหารกลางวันกันไหมคะ ไมเคิลมองเอกสารในมือและตอบว่า ผม วันนี้ไม่สะดวกกินครับ อาจารย์พิมพ์แสดงสีหน้างุนงงเล็กน้อย แล้วก็หัวเราะออกมา ไม่สะดวกกินไม่สะดวกกิน อาจารย์หมายถึง ไม่สะดวกไปหรือเปล่าคะไมเคิลเอียงคอ อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ ผมมีงานอยู่ ไม่มีเวลา อ๋อ อาจารย์หมายถึง ไปไม่ได้ หรือไม่ว่างใช่ไหมคะ ไมเคิลหน้าแดงเล็กน้อย ขอโทษครับคือ ไปไม่ได้ ภายไม่ได้ใช่ไหมครับ อาจารย์พิมพ์ยิ้มแล้วกล่าวต่อ แต่หน้าตาอาจารย์ดูเหมือนกินไปแล้วนะคะ ไมเคิลยิ้มแห้งๆ จริงๆ แล้ว เขาได้กินข้าวปั้นจากร้านสะดวกซื้อในช่วงว่างของคาบเรียน ไปกิน ไม่สะดวกกิน ซึ่งผิด ไปไม่ได้ กินแล้ว ทั้งหมดเป็นรูปแบบที่มาจากคำว่า กิน แต่ความหมายแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไมเคิลตระหนักว่า การแยกแยะการใช้คำเหล่านี้เป็นเรื่องปกติมากในสังคมไทย และถูกใช้ในการสนทนาโดยไม่ได้ตั้งใจ สุดสัปดาห์นั้น ไมเคิลไปห้องสมุด และหยิบหนังสือแปลภาษาอังกฤษของวารณกรรมไทยที่มีชื่อเสียงเล่มหนึ่งมา เมื่อพลิกหน้ากระดาษ เขาก็เห็นบันทึกของนักแปล ภาษาไทยมักจะละประธานของประโยค และหัวข้อจะถูกวางไว้ที่ส่วนหน้าของประโยค นักแปลต้องคาดเดาประธานจากบริบท และต้องตัดสินทัศนคติของผู้พูดจากคำลงท้ายประโยคด้วยซ้ำ ในหนังสือเขียนว่า นักแปลประสบปัญหาในการแปลภาษาไทยที่ละประธาน ในภาษาอังกฤษมีการแบ่งแยกชัดเจนระหว่าง I ฉัน และ you คุณ แต่ในภาษาไทย ประโยคสั้นๆ อย่างไปแล้ว ภายแล้ว พัน ใครคือประธาน ทั้งหมดขึ้นอยู่กับบริบทและความเข้าใจร่วมกัน เพียงแค่การละคำก็สามารถสื่อถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดหรือห่างเหิน ระหว่างบุคคลนั้นกับคู่สนทนาได้ นี่แหละคือภาษาไทย ไมเคิลปิดหนังสือและถอนหายใจเบาๆ งานนี้ไม่ใช่แค่การถ่ายทอดภาษาเท่านั้น แต่เป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมโดยตรง เท่จริงๆ เป็นครั้งแรกที่ไมเคิลรู้สึกถึงความสำคัญของงานนักแปล ที่ต้องขนส่ง พื้นที่ว่างของภาษาไทยไปยังภาษาอื่น โดยไม่เปลี่ยนแปลง คืนนั้น ไมเคิลเปิดโซเชียลมีเดียอีกครั้ง ในชุมชนผู้เรียนภาษาไทย มีโพสต์ว่า พูดคำว่า อยากกิน บ่อยเกินไป จนมันฝังแน่นอยู่ในปากแล้ว นี่เป็นแค่ส่วนพื้นฐานเท่านั้นนะ ไมเคิลหัวเราะเบาๆ พื้นฐานมันขนาดนี้เลยเหรอ แต่มันก็ทำให้เราอยากไปต่อ ถึงจะยากลำบาก แต่มันก็ดึงดูดใจ ภาษาไทยเป็นบึง swamp แบบนี้แหละ เขาคิดพร้อมรอยยิ้มแห้ง วันหนึ่ง ไมเคิลก็เผชิญกับความสับสนครั้งใหม่ ในช่วงพักเที่ยง เขาซื้อข้าวกล่องที่ร้านสะดวกซื้อ พนักงานถามว่า ทานที่นี่ไหมคะ ทานที่นี่ไหมคะ ทานที่นี่ คืออะไร ไมเคิลที่ไม่เข้าใจ ความหมายของคำนี้ถึงกับนิ่งไป สุดท้าย ไมเคิลพยักหน้าอย่างคลุมเครือ และนั่งลงที่พื้นที่รับประทานอาหารในร้าน ขณะที่เขากินไปพลางก็คิดถึงคำว่า ทานที่นี่ อะไรถูกซ่อนอยู่หน้าคำว่า ใช้หรือกิน กันแน่ ระหว่างทางกลับโรงเรียน หลังพักเที่ยง ไมเคิลเห็นป้ายร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเปิดขายแล้ว ไมเคิลอดไม่ได้ที่จะหยุดเดิน การเขียนแบบนี้ เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเริ่มขายตัวเองอย่างไรอย่างนั้น ถ้าแปลตามตัวอักษรคือ ประธานและผู้กระทำของคำกริยาหายไปหมด ข้างๆยังมีป้าย นักเรียนเพิ่มเส้นฟรี นักเรียนเกี่ยวข้องอะไรกับการเพิ่มเส้น รับกลับบ้าน น้ำดื่มบริการตัวเอง นอกจากนี้ทั่วท้องถนนเต็มไปด้วยภาษาที่จัดเรียงเพียงแค่คำหลัก ความจริงนี้ทำให้ไมเคิลรู้สึกงงงวย ไมเคิลเดินไปพลางพึมพำกับตัวเอง ทำไมภาษาไทยถึงละคำไปได้ขนาดนี้ วันรุ่งขึ้น ไมเคิลได้ยินนักเรียนพูดกันที่ทางเดินโรงเรียน อาจารย์คะ ข้อสอบเมื่อวานอ๋อ เดี๋ยวจะคืนให้นะ ครูเข้าใจสิ่งที่นักเรียนต้องการจะถามอย่างสมบูรณ์ ประโยคที่ว่า อยากรู้ผลสอบ ไม่ได้ถูกพูดออกมาเลย ประธานและคำกริยาถูกละไว้ แต่บทสนทนากลับสำเร็จ การละคำแบบนี้มีอยู่ทุกที่ในชีวิตประจำวันของภาษาไทย ไม่กี่วันต่อมา ไมเคิลกำลังซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ลูกค้าข้างหน้าพูดกับพนักงานเก็บเงินว่า ถุงไม่เป็นไรค่ะ ถุงไม่เป็นไรค่ะ ไมเคิลสงสัยในสิ่งที่เขาได้ยิน อะไรของถุงที่ไม่เป็นไร แต่พนักงานไม่ได้ถามอะไรกลับ ตอบว่า ขอบคุณค่ะ แล้วก็ไม่ได้ให้ถุงพลาสติก ต่อมาเมื่อเขาถามอาจารย์พิมพ์ เขาได้เรียนรู้ว่า ถุงไม่เป็นไร หมายถึง ฉันมีถุงแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องใช้ หรือไม่ใช้ถุงก็ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้หมายถึง that's okay เหรอครับ ในภาษาไทย ไม่เป็นไร ก็สามารถกลายเป็นการปฏิเสธอย่างสุภาพได้ค่ะ เช่น ถุงไม่เป็นไร ก็คือไม่ต้องใช้ถุงค่ะ ครับ ไมเคิลนึกขึ้นมาได้ทันที เมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนที่เขาถูกถามในสำนักงานว่า อาจารย์ไมเคิลจะดื่มชาไหมคะ ตอนที่เขาตอบว่า ไม่เป็นไร อาจารย์พิมพ์แสดงสีหน้าลำบากใจเล็กน้อย ตอนนั้นฉันกำลังปฏิเสธอยู่เหรอ ไม่เป็นไร คำเดียวกัน แต่ความหมายจะเปลี่ยนไปเป็นตรงกันข้ามตามบริบท คืนนั้น ไมเคิลค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการสอนภาษาไทย เพื่อไขข้อสงสัย ในนั้นเขียนว่า ภาษาไทยเป็นภาษาที่ตั้งอยู่บนสมมติฐานของการมีบริบทร่วมกัน งานวิจัยทางภาษาศาสตร์ชิ้นหนึ่งระบุว่า อัตราการละประธานในการสนทนา ประจำวันของภาษาไทยนั้นสูงมาก เมื่อเทียบกับภาษาอังกฤษที่มีอัตราการละประธาน เพียงประมาณ 5% ทานที่นี่ไหมคะ ที่เข้าใจได้ เป็นเพราะพนักงานและลูกค้าต่างมีบริบทร่วมกัน คือกำลังซื้อข้าวกล่องในร้านสะดวกซื้อ สามารถสื่อสารผ่าน อากาศ ได้โดยไม่จำเป็นต้องอธิบาย บทความเขียนว่า ในสังคมไทยมีแนวคิดเรื่อง คนในและคนนอก คนในหมายถึงครอบครัวหรือเพื่อนสนิท คนที่ใช้สถานการณ์หรือพื้นหลังเดียวกัน เช่น ถ้าเป็นคนในครอบครัว แค่พูดว่า หิวข้าวแล้ว อีกฝ่ายก็จะเข้าใจว่า ไปทำอาหารเย็นมาให้ หรือไปซื้ออะไรมาหน่อย ไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างว่า ฉันหิวมาก โปรดเตรียมอาหารให้ฉัน ทานที่นี่ไหมคะ ของร้านสะดวกซื้อก็เช่นกัน แม้พนักงานและลูกค้าจะเพิ่งเจอกันครั้งแรก แต่ก็มีบริบทของการซื้อข้าวกล่องร่วมกัน ดังนั้นแม้จะละประโยคก็ยังเข้าใจได้ ในทางกลับกัน ถ้าอธิบายละเอียดว่าลูกค้าคะ ท่านต้องการใช้บริการพื้นที่รับประทานอาหารภายในร้านหรือไม่คะ คนไทยจำนวนมากจะรู้สึกว่า ดูแล้วก็รู้ไม่ใช่เหรอ การอธิบายสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด จะทำให้รู้สึกว่าพูดจาเยินเยอ การละคำเป็นไปได้เพราะมีสมมติฐานว่าอีกฝ่ายเข้าใจ ความไว้วางใจที่ว่า คุณคงเข้าใจฉันทำให้ภาษาสั้นลงสำหรับคนไทย นี่เป็นเรื่องปกติมาก จนพวกเขาแทบไม่รู้ตัวเลย ว่ามีอะไรถูกละไปบ้าง วันรุ่งขึ้น ไมเคิลเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์พิมพ์ฟัง อาจารย์พิมพ์ตอบอย่างเรียบง่ายว่า การละคำอาจเป็นรูปแบบหนึ่งของ ความไว้วางใจก็ได้นะคะ มือของไมเคิลหยุดชะงักทันที ถุงไม่เป็นไร สามารถสื่อสารได้ระหว่างพนักงานกับลูกค้า แต่เมื่อฉันพูดว่า ไม่เป็นไร อาจารย์พิมพ์กลับทำหน้าลำบากใจ การละคำสามารถใช้ได้กับคนที่แบ่งปันบริบทร่วมกันเท่านั้น ไมเคิลตื่นเต้นกับความเข้าใจในการละคำจนถึงตอนนี้ นั่นคือสัญญาณความไว้วางใจที่มองไม่เห็น ที่บอกว่าคุณคือคนที่เข้าใจฉัน วันหนึ่งระหว่างทางกลับบ้าน ไมเคิลโดย